ได้มา 8,225 บาทนะฮะกับการซื้อ free spin นะสวัสดีครับวันนี้นะเราอยู่กับเกม ที่มีชื่อว่า witch's brew นะฮะในค่ายของ slotXo นะครับก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าแต่ละตัวนะฮะให้ราคายังไงบ้างนะครับจ่ายกี่บาทกันบ้างนะฮะวันนี้ผมมาแนะนำนะในวิธีการซื้อ free spin นะครับของเกมนี้นะให้เรากดไปที่ power ได้เลยนะเราสามารถเลือกจำนวนได้นะฮะวันนี้ผม bet ไปที่ 50 บาทกับงบ 4,250 บาท นะครับแล้วเราก็กดหมุนได้เลยนะฮะเราจะเข้าไปที่ free spin โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาลุ้นเลย นะครับ ตรงนี้มาแล้วเจ้าแม่มดน้อย 3 ตัวนะครับผม โบนัส future นะฮะตัวนี้คือเราสามารถเข้าโบนัสได้เลยนะครับแล้วเราก็ไปหมุนอีกรอบนึงนะฮะในการวัดว่าเราจะได้เจ้า เสี่ยงดวงตัวไหนนะฮะว่าตัวไหนมันจะได้เข้ามานะตัวนี้ผมได้เป็นตัว K นะฮะเป็นตัวสัญลักษณ์นะครับ ตอนนี้เราเริ่มหมุนได้เลยครับใน free spin 10 รอบนะฮะเรามาดูกันว่าเราจะคุ้มหรือเปล่านะฮะกับการที่ซื้อ free spin ไปใน งบที่ 4,250 บาทกับยอด bet ที่ 50 บาทต่อ 1 ครั้ง นะฮะหากเราได้ตัวสัญลักษณ์นะฮะครบนะฮะ3แถวนะฮะตัวนี้เขาก็จะเข้าโบนัสพิเศษให้เรานะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเราได้1แถว2แถวเราจะไม่ได้นะ ตอนนี้เราบวกมาได้ที่625 บาทนะฮะกับการหมุน free spin ไป4รอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากับงบ 4,250 บาทที่เราลงทุนซื้อ free spin ไปเนี่ยเราจะคุ้มหรือเปล่า นะครับ อันนี้เรามี trick เล็กๆน้อยๆนะครับกับการเล่นสล็อตนะฮะหากงบน้อยนะฮะหน้าลายก็จะน้อยทำให้เราเข้าโบนัสได้ยากมากขึ้น นะครับอันนี้มาแล้วครับ K 5 แถวนะครับตรงนี้ เต็มหน้าครับโบนัสแตกแน่นอนครับตัวนี้ mega win เข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้เราแตกมาที่ 7,525 บาทยังไงเราคุ้มอยู่แล้วครับตรงนี้ นะฮะกับการลงทุนไปที่ 4,250 บาทนะฮะ ตรงนี้เรายังเหลือ free spin อีก1รอบนะครับเรามาดูกันว่าเราจะ คุ้มหรือเปล่านะฮะแต่ยังไงตรงนี้เราคุ้มแล้วแน่นอนนะครับแต่ว่าดูว่าเราจะได้บวกเพิ่มมากกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับ ไปแล้วฮะ 6,000 ไปแล้วครับ 7,000 ไปแล้วครับ ตอนนี้ยอดรวมของเราอยู่ที่ 8,200 บาทนะ8,225 ได้มา 8,225 บาทนะฮะกับการซื้อ free spin นะครับคุ้มเกินคุ้มฮะใครสนใจอยากเล่นอย่างผมนะฮะสามารถ add ไลน์เข้าไปได้ที่ @MVPATM168 ได้เลยนะครับ